สวัสดีครับผมสวัสดีครับป้านามโอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เสียป่าไม่ได้ใส่แต่งตัวบ่สุภาพหลาย
ปวด เมื่อนี้มีเทปกระทะเหล็กก็มาเมื่อนี้พี่น้อง ของแท้
เสียบตัวข้าวเสียบตัวข้าวครับ
ปวด <laughs> นี่ครับผมเมนูมื้อนี้ครับ หนูที่ไปหามาไว้แล้วครับกำลังย่างพี่น้องว่าสิตำใส่บะม่วงเนี่ย
โอ้ยแต่งตัวบ่สุภาพเลยจ้ะ
แซ่บๆครับ เสียอามเรากำลังจัด
แต่งตัว แต่งตัวบ่สุภาพเลย
อืม
ขอโทษเด้อ
โอเค
เอฟ ซี เอ
ปวด แซ่บๆกันที่ย่างกรอบๆครับค่อยมาตำตำใส่บะม่วง แซ่บๆเลยครับซุ่มกันเมื่อนี้ เพราะว่าไปหาสะสมมาไว้เด้ นี่แหละ กำลังทำงานครับเดี๋ยวก็ถ่าทีมงานอีก เฮ็ดไปเรื่อยๆครับใจเย็นเลย พี่น้องกำลังแก่ครับ
โอ้ย
เสียบเนาะ
แต่งตัวบ่สุภาพแล้วก็ว่าไทยก็ไปเอาเสียแล้วกูใส่ไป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 
<laughs> กำลังทำงานครับ
เดี๋ยวเสียเขียวอยู่ หมอเสียเขียวเสียยุ่นแม่
ทำการตำพี่น้องบ้านตำแบบละเอียดเลยครับ เสียอามแล้วกำลังจัด เหมือนเราคอจัดเองเลยแล้ววะ
ครับผมเพื่อทีมงานครับ หาน้ำกันย่าง
แซ่บๆกินน้ำกันมันแซ่บๆพี่น้องมาแล้ว
ไปหาน้ำกันย่างเน็ตย่างเนยครับเพื่อทีมงานเน็ตแซ่บๆสู้กันกิน
อืม อืม
แต่ว่าหันแต่งตัวบ่สุภาพเนี่ยเด้อขอโทษเด้อ มันฮ้อน
นอนแต่ไข่ของไฟเนาะ เรียบร้อยพี่น้องสุกแล้วครับผมโอ้ อานาเม็ดสุดยอดแล้วพี่น้องเนี่ยก็นั่งเตรียมครับผม
อันนั้นเด้อ
ทีมทีมงานมาแล้ว
โอ้ยมาพอดี เห็นบ่คอยคอยมาคอยมาเด้อ
คอยคอยคอยพูดทีมงานก็มาแล้วพี่น้องพูด โอ้ยลงทุนมาแต่อุตรดิตถ์พูดได้พูด <laughs> พูด เพื่อมากินลาบหนูโดยเฉพาะเพิ่นว่าเออมามา กินน้ำกันหลายๆคนคนมวน ปวด ปวดมาแล้วครับกองเขาใหญ่มาแล้ว เออ ไอ้ตัวมาท่านกันอยู่พอดีไร จะเสียตรงแล้วเย็น
มาอยู่
พันดาวเด่น
ท่านเดี๋ยวพันดาวแล้ว
ได้ปะ
จากจากวัน
ฮะ
ต้องเตรียมปักครับเสียไงแล้ว
โอ้ยวันเติมแต่วันพุธเป็นต้นไป
เริ่มจากวันพุธไป
แมนสี
พระศุกร์
สีเย็นสีใส่ผู้เดียวเลยให้บ่ไปกระทาง
ไปใช่ล่ะ
ครับผม วันนี้อันผู้อันเตรียมพักครับเตรียมพักเตรียมพัก
อืม
เตรียมพักครับเออ
เออนะ
โอ้ย กูออกมากินกับลาบที่กูหมู่บ้านกวักเลย
กำลังครับพี่น้องโอ้ยพุ่นมาครบทีมแล้วครับพุ่นนะ
มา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 
เลี้ยงไหน
แซ่บๆครับผมโอ้ยหลายๆคน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเข้ามาเข้ามา
มาดาว
เนี่ย
นะครับมาพี่น้องมากินข้าว
นะนำนำครับพุ่นนะ
ขัวหนูโอ้ ลาบหนู
<laughs> พูดนี่เรามาทางไกลได้พูดเสียแดงๆเนี่ย เออ
เป้าหลายจุดขนหลุดเบิดเลยโอ้ มาจากปีจากพิษณุโลกมาได้ครับเดี๋ยวนี้
ครับบนเรื่องครับบนแห้งอะไร
เพื่อเรียนนู่นเนี่ย
ครับบนแห้งอะไร
อืม
อืม
ฮะ
มักแปรนี่ละเป้าอะไรมาสั่น
ครับบนแห้งอะไร
อ่ะกินข้าวน้ำกันแซ่บๆครับพี่น้องมามามา
เอาเอาเอา
อ๋อ
บัว